สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปมาแนะนำนะครับ แอปนี้นะครับก็เป็นแอปเล่นสล็อตนะครับ ก็จะมีหลายเกมด้วยกันนะครับ แล้วก็มีหลายค่ายด้วยกันนะครับ กีฬาคาสิโน เกมไพ่นะครับ ต่างๆมีหมดนะครับ กระปุกออมสินนะครับ เมื่อท่านเติม ก็จะมาหยอดกระปุกตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการล็อกอินนะครับ ล็อกอินประจำวันนะครับ ก็สามารถล็อกอินกันได้นะครับ มาเช็คอินกันได้นะครับ ตรงนี้ก็หมุนได้วันละครั้งนะครับ ก็สำหรับท่านที่เป็น VIP 1 ขึ้นไปนะครับ ก็สูงสุด 8,888 บาทกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษสำหรับ VIP ที่สูงๆนะครับ ก็จะมีการกำหนดไว้ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าท่านอยู่เลเวล 7 นะครับ ท่านก็จะสามารถถอน จำกัดเงินการถอนได้ วันละ 144,000 บาทนะครับ ก็ จำกัด การถอนต่อวันนะครับ ก็อยู่ที่ 60,000 นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มโอกาสได้รางวัลใหญ่นะครับ เพิ่มโอกาส หมุน ด้วยนะครับ
Don't let me down, down, down. Don't let me down, don't let me down, down, down.
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ แอปนี้นะครับ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับ